สวัสดีวันจันทร์ที่ 12 ของเดือนกรกฎานะคะ ขณะนี้ 2 ทุ่มค่ะที่ฟินแลนด์ จะให้ดูแดดตอน 2 ทุ่มที่ฟินแลนด์นะคะ หน้าร้อนค่ะ หน้าร้อน ก็จะมีกลางวันเยอะที่ฟินแลนด์ กลางวันยาวๆไปค่ะ ตะวันตกดินตอน 4 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่มป้าเพิ่งมาสวน เพราะว่ามันร้อนมาก จะมาเก็บอะไรเอ่ย พามาชมแปลงผักก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีผักบุ้ง มีผักบุ้งนะคะ แปลงนี้หว่านก่อนเพื่อนก็โตหน่อยนึง อีกสัก 2 อาทิตย์น่าจะเก็บได้แล้วค่ะ หรือไม่แน่ใจ หรืออาทิตย์หนึ่ง อันนี้เพิ่งจะโรยไปค่ะ อันนั้นก็เป็นผักชีจีนที่ เหลือไว้แถวหนึ่งเพื่อที่จะเก็บเมล็ดนะคะ ป้าเนยมีผักตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ อันนี้เขาเรียกผักเบี้ยใหญ่นะคะ ภาษาฟินจำไม่ได้ ซื้อมาปลูกตั้งแต่หลายปีแล้วค่ะ 2-3 ปีแล้ว ป้าเนยปล่อยให้เมล็ดเขาเนี่ย ให้เขาแก่แล้วก็ให้เขาร่วงลง เขาก็จะขึ้นมาทุกปีทุกปีค่ะ เนี่ยมีแบบต้นเล็กๆเต็มเลย เป็นผักที่มี คุณสมบัติในการอะไรนะคะ เหมือนต้านอาการอักเสบอะค่ะ ป้าเนยปวดหัวเข่าป้าเนยเอาไป ประกอบอาหารค่ะ เอาไป ต้มกินกับน้ำพริก หรือว่าเราจะแกงส้มก็ได้ หรือจะผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดหน่อย แล้วก็กลิ่นของเขารสชาติของเขาคล้ายๆกับ ผักโขมนะคะ คล้ายๆกับผักโขมกลิ่นคล้ายๆกัน อร่อยใช้ได้เลยนะคะ สำหรับป้าเนยนะ ป้าเนยก็จะ หักเขาอย่างนี้ ต้นเขาจะอวบน้ำมากเลย บ้านเราก็มีแต่ว่าบ้านเรา เป็นผักที่ขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหมคะ ป้าเนยจะ เหลือไอ้ที่แก่ๆไว้ เขาจะได้ออกอะไรอะ ออกเมล็ดให้เรากิน ออกเมล็ดแก่แล้วก็ร่วงลงพื้น งอกมาให้เรากินอีก ผักเบี้ยใหญ่ไปค้นหาใน Google ดูสรรพคุณของเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆ ผักเบี้ยใหญ่ ป้าเนยกินแล้วป้าเนยรู้สึกว่ามันช่วยค่ะช่วยกับ ไม่ให้ปวดหัวเข่าอ่ะ เพราะว่าเรากินยามากๆมันก็ไม่ดีเนาะ นี่เรากินอาหารเป็นยานะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะเลยต้มกินได้ 2-3 วันเลย กินไม่เบื่อด้วยนะคะป้าเนยกินมาหลายวันแล้วนะเนี่ยกินมาเป็นอาทิตย์แล้วนี่ ยังอร่อยอยู่นะ ก็แสดงว่าเขาเป็นผักที่กินแล้วไม่เบื่อง่ายนะคะ โอเค ดูค่ะ ผักกุ้ยช่าย เขียวปีเลย เขาได้แดดนะคะได้แดดได้อากาศ ที่ร้อนเขาชอบอากาศที่แบบ ไม่ได้หนาวมากอะเนาะ แต่กลางคืนก็เย็นอยู่นะคะที่ฟิน นี่กระเทียมถอนไปทำผักดองครึ่งหนึ่งแล้วค่ะไปทำกระเทียมดองครึ่งหนึ่งแล้วนะ จะมาโชว์ ว้าวดูค่ะดู ยอดฟักทองเธอช่างอวบอะไรเช่นนี้ ต้นเดียวขึ้นมากี่ยอดคะน่ะ4 ยอด เดี๋ยวป้าเนยต้องเอาออก2 ยอดนะคะเหลือไว้2 ยอดพอนะ โอ้ย เพื่อนบ้านขี่จักรยานผ่าน ถั่วก็กำลังโอ้ยดูค่ะ เขาไม่มีค้างนะต้องไปหาไม้มาทำค้างให้แล้วด้วยนี่ ค้างไม่พอ ก็ไม่มีอะไรนะคะเข้าสวนก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆชม ดูค่ะอันนี้ก็เป็นผักแพรวนะ งามงามนะคะ ต้นเดียวนะคะขอมาจาก พี่ ที่อยู่ฝั่งโน้นค่ะสวนฝั่งโน้นนะคะ เอ้ยพิมพ์เพิ่นแบ่งมาให้ แล้วก็หอมใหญ่หอมใหญ่ก็ อันนั้นแก่แล้วค่ะล้มแล้วนะเดี๋ยวต้องถอนละ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าคนละพันธุ์กันสายพันธุ์กันอันนี้ยังไม่แก่ ดูเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเธอเมื่อกี้หล่อเหลี่ยอะไรตรงนี้ ผักปังกำลังงามค่ะ แล้วอันนี้ผักใบมังลัก พี่เขาให้มาเอ้ยพิมพ์ให้มา แล้วก็ ผักชีลาว หวานรอบแรกไม่ได้กินค่ะตายหมดไม่รู้เป็นอะไร หว่านใหม่อีก ตะไคร้ก็กำลังติดยอดค่ะ พริกสองต้นนี้ก็กำลังมีดอก เพื่อนของลูกสาวให้มา เห็นบอกว่าเอามาจากวัด ที่วัดก็ปลูกพริกนะคะ อันนี้เป็นฟักทองไทย ฟักทองไทยจะออกลูกให้เราไหมเอ่ย ป้าเขาให้มา ป้าเขาเพาะ ส่วนที่อยู่ใต้ผ้าคลุมนี่เป็นผักกาดลุยนะคะ ผักกาดขาว เพื่อนบ้านถอนผักชีลาว หอมมาถึงนี่เลย อันนี้สลัดไม่แน่ใจเป็นสลัดอะไรนะคะกำลังงามเนาะ เดี๋ยวก็กินได้แล้วค่ะนี่ มาเก็บกระเทียมไปดองเพิ่มค่ะ ดองไปแล้ว2 ถังนะ พอดีป้าของลูกเขยป้าของผู้บ่าวแคน ขอให้ดองให้สักถังหนึ่ง ก็เลยจะมาเก็บเอากระเทียมเนี่ย กระเทียมโทนนะคะเนี่ย พอดีซื้อพันธุ์ผิดค่ะ ต้องซื้อพันธุ์ของสเปนน่ะเขาถึงจะมาหัวใหญ่ อันนี้หัวไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็ป้าเนยจะให้ พาเพื่อนๆมาลุ้น สวัสดีค่ะ มาเม็ดคะน้ามาแล้วนะ เดี๋ยวนะคะ เอาเม็ดคะน้าให้ป้าก่อน กระเทียมกอนี้นะคะ เป็นกอเลยนะคะ ป้าเนยจะมาถอนไปดองค่ะ เพราะว่า มาลุ้นกันว่าเขาจะมีหัวไหมนะคะ เพราะว่าป้าเนยไม่ได้ถอนเขาตอนปีที่แล้ว ก็คือเราลงไปแค่กีบเดียวใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีหัวนึงขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้ถอนเขา แล้วทีนี้เขาก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นกอเลยนะ มีหัวไหมเอ่ย นี่นะคะ หัวของเขาได้อยู่นะ ได้อยู่ หัวไม่ใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยทีเดียว อันนี้จะถอนไปดองค่ะ เดี๋ยวขอสลัดดินออกก่อนนะคะ กระเทียมจาก1 กีบกลายเป็น1 กอนะคะ1 หัวแล้วก็กลายเป็น1 กอ โอเค โอเค ถอนกระเทียมแล้วก็มาถอนหอมนะคะ มาเก็บกู้หอมป้าเนยให้ดูนะคะนี่อันนี้ป้าเนยไม่ ได้รดน้ำเขามาสัก4-5 วันแล้วนะคะ เพราะว่าป้าเนยจะให้เขา อะไรอ่ะ เขาแห้ง เพราะว่าเราจะเก็บกู้แล้วนะคะ ต้นก็เล็กๆ แต่หัวก็ สมน้ำสมเนื้ออยู่นะคะ ไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ย ได้อยู่นะ เก็บกู้เสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะพอสมควรค่ะ แต่ว่า กะไม่ถูกว่าได้กี่โลนะคะ เพราะว่าเขายังไม่แห้งนะคะ ทีนี้ก็ เก็บใส่ช่องฟิต ไว้ตำน้ำพริก ไว้ตำพริกแกง ไว้ตำอะไรอะทำน้ำยาขนมจีน โอเคค่ะ เก็บใส่ถังกลับบ้านไปแล้วก็เอาไปผึ่งในร่มนะคะ ผึ่งลมนะคะ อย่าผึ่งแดดนะคะ ผึ่งแดดก็จะเน่าหมดนะคะ ไม่ให้ผึ่งแดดนะคะ เขาไม่ค่อยมีใบนะ เพราะว่าต้นเล็กมากเลย แต่หัวก็โอเคอยู่นะ เอาถังมา3ใบใส่หมดไหมเนี่ย ไม่น่าจะใส่หมด มีถุงอยู่ โอเคค่ะ เก็บหอมใส่ถังแล้วก็ฉีดน้ำกลับบ้าน อาบน้ำนอนแล้วค่ะ พรุ่งนี้ทำงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย